ช่วงนี้นะครับเข้าสู่หน้าฝนแล้วนะครับ ก็เหมือนเคยเหมือนกับทุกปีนะครับ มันจะมีโรคโรคหนึ่งนะครับที่ปลาหมอสีนะครับมักจะเป็นกันนั่นก็คือโรคจุดขาวนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ Crossbreed Thailand Official นะครับจะมาให้ความรู้ทุกคนว่าเราจะต้องเตรียมรับมือกับโรคจุดขาวสำหรับปลาหมอสียังไงนะครับ เดี๋ยวรับชมที่คลิปนี้ได้เลยครับ
หลอดไฟ Eco Plus เปิดตัวแล้ววันนี้ หลอดไฟที่จะช่วยทำให้ปลาสวยน้ำใส ที่สำคัญสีน้ำไม่เพี้ยนดูเป็นธรรมชาติ ในราคาสุดประหยัด โดยมีระบบระบายความร้อนอย่างรวดเร็วด้วย Fast Cooling Gel และอลูมิเนียม เหมาะสำหรับปลาสวยงามทุกชนิด ขนาดหลอดไฟมีตั้งแต่ตู้ ยี่สิบสี่ นิ้ว สามสิบ นิ้ว สามสิบหก นิ้ว สี่สิบแปด นิ้ว และ หกสิบ นิ้ว สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของ Aro Plus ทั่วประเทศ
ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าวันนี้นะครับเราจะมาเล่าให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับโรคจุดขาวนะครับ คือเวลาที่มันเข้าหน้าฝนเนี่ยหรือว่าหน้าหนาวอะครับโรคจุดขาวมันก็จะเป็นโรคยอดนิยมโรคยอดฮิตที่มันจะเกิดกับปลาหมอสีได้ทุกปีเลยนะครับ คือโรคจุดขาวเนี่ยมันเป็นโรคที่มันเกิดจากเชื้อปรสิตชนิดหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าอิกนะครับโรคนี้มันจะทำให้ปลามีอาการแบบห่อคีบนะครับ แล้วก็มีอาการแบบว่ายน้ำฉลับตู้ถูหินถูตู้นะครับ ถ้าอาการหนักมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของแบบผงจุดสีขาวๆครับเหมือนผงช็อกนะครับขึ้นตามข้างข้างลำตัวของปลาหมอสีนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่เห็นว่าแบบผงช็อกเนี่ยมันขึ้นตามข้างลำตัวของปลาครับ อันนี้ถือว่าเป็นอาการที่ถือว่าหนักแล้วนะครับ ต้องรีบรักษานะครับ แล้วถ้าอาการหนักสุดๆนะครับของโรคจุดขาวเนี่ย ตัวจุดขาวมันจะไปเกาะที่บริเวณเหงือกของปลาครับทำให้ปลามัน ว่ายน้ำได้ไม่สะดวกนะครับ ถ้าเกิดว่ามันถึงขั้นนั้นอ่ะสีปลามันจะคล้ำและดำนะครับ แล้วปลามันจะเริ่มลอยผิวน้ำหลังจากนั้นถ้าเราไม่รีบรักษาหรือว่าเรารักษาช้าเกินไปอ่ะปลาก็อาจจะเสียชีวิตได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอาการแล้วก็ลักษณะที่อยากจะให้ทุกคนสังเกตเนาะว่าปลาที่บ้านมันมีอาการห่อคีบคีบกระตุกนะครับว่ายน้ำฉลับตู้มีผงช็อกสีขาวๆอยู่ข้างตัวปลาไหมถ้าเกิดว่ามีเนี่ยก็จะต้องรีบรักษาโดยด่วนนะครับ ซึ่ง สอง item หลักๆที่ผมแนะนำให้คนเลี้ยงปลาหมอสีหรือว่าปลาสวยงามหลายๆชนิดอะที่ต้องมีติดบ้านเอาไว้นะครับ อย่างแรกคือฮีเตอร์นะครับฮีเตอร์เนี่ยก็ เป็น item ที่จำเป็นมากๆนะครับฮีเตอร์ตู้ปลาครับประโยชน์ของมันก็คือมันจะทำให้น้ำในตู้มันอุ่น มันไม่หนาวตามอุณหภูมิภายนอกนะครับ ซึ่งอุณหภูมิที่ปลาหมอสีควรจะใช้ก็คือ สามสิบ องศานะครับ เวลาเราได้ฮีเตอร์มา เราก็จะตั้งอุณหภูมิฮีเตอร์ที่ สามสิบ องศานะครับ แล้วก็ใส่ไปในตู้นะครับ อีก item หนึ่งนะครับที่แนะนำก็คือนี่ฮะ อันนี้คือยาคิว ยาคิวนะครับเป็นยาสำหรับรักษาปรสิตภายนอกตัวปลาโดยเฉพาะจุดขาวเนี่ยต้องใช้ยาตัวคิวตัวนี้เลยนะครับยาตัวนี้นะครับมันจะไปทำหน้าที่ในการฆ่าเชื้อจุดขาวที่มันเกาะเกาะอยู่ตามตัวปลานะครับวิธีการใช้ก็คือเราจะต้องถ่ายน้ำก่อนนะครับพอถ่ายน้ำเสร็จเนี่ยเราจะแช่ยาคิวเนี่ยนะครับปริมาณที่ใส่นะครับก็ขึ้นอยู่กับขนาดตู้ปลานะครับซึ่งปริมาณที่ใส่เดี๋ยวเราจะมี แนบให้ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับเดี๋ยวเราจะส่งรูปให้นะครับวิธีการใช้ก็คือเราจะใส่ยาคิวตัวเนี้ยนะครับแช่ไปในตู้สามวันพอครบสามวันเราจะถ่ายน้ำแล้วก็ใส่ใหม่นะครับทำอย่างเงี้ยไป สองถึงสาม ครั้งนะครับ อาการปลาถ้าเกิดว่าอาการปลาเริ่มไม่มีการกระตุกคีบมันไม่มีจุดขาวอยู่ข้างตัวแล้วไม่ถูตู้แล้วนะครับก็หยุดใช้ยาได้นะครับควรจะมีมากๆนะครับไอเทมสองตัวนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีช้าหรือว่าเรารักษาช้าเกินไปอ่ะ สิ่งที่จะตามมาก็คือปลาที่เรารักนะครับปลาที่เราเลี้ยงอยู่เนี่ยมันอาจจะเสียชีวิตได้นะครับเพราะฉะนั้นควรจะต้องหาซื้อตัวยาคิวตัวนี้เอามาใช้แล้วก็ ฮีเตอร์นะครับต้องเอามาติดนะครับแล้วก็หลังจากนี้ถ้าเกิดว่าใครมีสองตัวนี้แล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญต่อมาที่จะต้องทำก็คือหมั่นสังเกตอาการปลาในช่วงนี้นะครับว่าปลามันห่อกีบไหมมันกระตุกไหมมันมีว่ายน้ำฉลับตู้ไหมนะครับถ้าเกิดว่าปลามันมีอาการแบบที่ผมพูดมาเนี่ยเราต้องรีบถ่ายน้ำแล้วก็ใส่ยานะครับเปิดฮีเตอร์โดยด่วนนะครับ ก็หวังว่า เนื้อหาในวันนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับจะให้ความรู้กับทุกคนนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับก่อนจากไปนะครับอยากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดเวลาเราลงคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับการเตรียมเตรียมตัวรับมือนะครับป้องกันโรคจุดขาวนะครับก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับ โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย ซี แซด Aqua Product อาหารและผลิตภัณฑ์สำหรับปลาหมอสีโดยเฉพาะ ที่จะช่วยให้ปลาของคุณสวยขึ้นและมีสุขภาพที่ดี